โอ้โหไม่ตายเฮียยิงอะไรเนี่ย ยิงอย่างเยอะไม่ตายเวทีมกูมันซื่อบื้อจังว่ามันมีพนายโคบอยู่มึงก็ให้พนายยิงแล้วครับ
บอส
เฮียน้องหมวยนี่ก็ไม่ดูเลยพนายมันยิงอยู่ขวามืออีเฮียอย่างโง่เลย
เออ ไม่เห็นไงที่มัน
มึงเตรียมแพ้เลยครับชนะมาเยอะๆนะเตรียมแพ้เลยครับ เมนตุ๊ดเมงเงงตาไอ้หมวกเขียวยังอยู่อีกเหรอครับ ตายเวรตายวันสักทีเดี๋ยวไอ้เฮีย ไปเพชรคู่ผมมาดูคลองควยคลองรวยกูเจอ T2N ไอ้เฮีย อีเฮียชีพหายแล้วไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่เจอ T2N ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวกูรอใบเองนะมันจะมามันโดนใบนอนมาแล้วมาดิ
มาแล้วมาแล้วมันวางมาใส่แล้วโอ้เต็มเลย
ไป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 ก็มาดิ
โอ้ยสามตัวเลยพี่
รอดักรอดักเดี๋ยวกูรอปากรอดัก
เอ้ยได้ไงโอ้โหขึ้นมาสาม พิวอย่า
กูไปแล้วจ้า
อ้าวไม่ได้ซื้อปืนเหรอไอ้เหี้ย ไม่ปืนหลุด
โอ้ยสามพี่แม่งหนีสงครามไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่กูไปแล้ว เฮ้ยใครเนี่ยเอา โอ้โหไม่ตายเฮียยิงอะไรเนี่ย ยิงอย่างเยอะไม่ตายเวน
บอส
กูเจอ T2N มาไอ้เฮีย
เดี๋ยวจ้า
จะตึงว่ะคนดู
อุ้ย
เดี๋ยวจ้า
มาแล้วเพื่อนเฮ้ยมาเลยพี่หมวยมีเดียวเลยทีเดียวเลย
สวย ไอ้น้องมาช่วยหน่อยดิน้องมาช่วยกลางไอ้น้อง มันเดินไปไหนมาเนี่ย เขาให้เดินเขาให้เดินจริงไอ้เฮียนี่เดินเล่นลามดิสวย หลังลามดิมาสู้เราไม่ได้แล้วมันลามมันอ่ะ
มาเลย
สวยตัวเดียวสายมือที่เดิม
พี่หมวยเหรอ
อย่าเล่นหนีเลยพันหน้าพันหน้ามาพันหน้ามาให้มันดึงไปให้มันดึงไปเออ มันดึงอยู่มันดึงอยู่
มันดึงพี่มันดึง
ไปให้มันดึงเลยไปให้มันดึงเลยให้มันดึงเลย โอ้ยเอ้ยตามพักตัวนึงก็ยังดีนะ
ไม่มีปืนนะเดี๋ยว
มีเลยมีเลยมันขึ้นทางบันไดแล้วขึ้นทางบันไดแล้วขึ้นทางบันไดมาแล้ว
ดึงหมดเลย
โอ้โหเฮียดึงหมดเลยล้ำดิสวยล้ำฟอเรนสวยมาดิ แม่งล้ำอย่างโง่เลยมันก็ไปโดนไอ้เหี้ย
โอ้ย แม่งตาย
เฮ้ยแล้วแม่งตามจบไอ้เหี้ยเฮ้ย้
โอ้โหได
ไอ้เหี้ยนี่ตามจบตามสาวเหรอวะไอ้เหี้ย มึงใช้เครื่องคิดเลขหรือเปล่าครับพิมพ์อะไรเนี่ยฮะ เหี้ย กล้องเบอร์ไหมเป็นอยู่คนเดียวกล้องเบอร์เหรอไปซื้อไหนได้ป่าวซื้อไหนไหนได้ปะ
โอ้โหสองเกมสองเอา
ไม่ได้เลยพี่
มึงฟังปากกูนะครับ
อะไรคิดวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะสั่งสอนให้รู้เองว่าแคน T2N อ่ะมันก็ไม่ได้เก่งหรอกครับไอ้เหี้ยมันก็แค่ win แรกครับเดี๋ยวมึงเจอ win sniper กูแล้วมึงจะหนาวจะหนาวเลยกูจะยิงให้มึงขี้หดหูเลย snipe อ่ะ ไอ้เหี้ยซ้ำศพไง
โอ้จัดเอีย
มันเอาไอ้หลอกมาสามเลยว่ะมึงใบ้มันหน่อยดิ
โอ้ย
ฮะ
นี่ไง
เม็ดเดียว
ดาว
พี่สวย
เฮ้ยกูตาย
ขวาแม่งยิง
เฮ้ยซ้ายมา ซ้ายไปทางไหนวะซ้ายไปตัวหนึ่งซ้ายข้างบนอ่ะเฮ้ยซ้ายข้างบนอ่ะ
ซ้ายมี
กดเดินไม่ออกไอ้เหี้ย
ผมดักอยู่ผมดักอยู่
มันวิ่งมายัง
ยังไม่วิ่งยังไม่วิ่ง
เนี่ยมันบินมาละซ้ายมือ
เฮ้ยจะยิงเหี้ยแรงหนาวจังแม่ลองขวาได้ฝาตรงกลาง
ตัวหนึ่ง
sniper เห็นปะ ครับ
ต่อแดง
เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ย sniper
หน้าผมตัวหนึ่งพี่หน้าผมตัวหนึ่งโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
มันยิงได้ไงอ่ะ
เอ้า
พี่หมวย
อ๋อส
ว่าแล้วที่
สไน
ไน
จะตัวละเม็ดเลยพี่โอ
สไนขวา
โอ้โห เหี้ย ทีมกูมันซื่อบื้อจังว่ามันมีพนายโค้งอยู่มันก็ให้พนายยิงแล้วครับ เหี้ยน้องหมวยนี่ก็ไม่ดูเลยพนายมันยิงอยู่ขวามืออีเหี้ยอย่างโง่เลย
เออ ไม่เห็นไงที่นึงก็ไม่บอกยี่ชุบอย่างโง่เลยเมื่อกี้นั่งโง่เลย
อีเหี้ยนั่นก็เป็นใบไม่ก็ไปปอกเขาไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอพนายมันเปิ้ลมันยิงอยู่เหรอ
ผมก็ไม่รู้พี่มันเก็บเสียงมันเก็บเสียง
กูก็บอกอยู่ครับพนายมันยิงอยู่ตรงขวาตรงกลางมึงไม่แหกลูกตาฟังวะกูก็บอกอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
มันเก็บเสียงพี่โทษ
เอาหน่อย
อีเหี้ยเอ้ยทีมกูบาลัยหมดละมันชนะมา7 เกมนะให้มันแพ้หน่อยดิวะ
เออ
เล่นดีๆเล่นดีๆเดี๋ยวกูยิงตัวไหนเจ็บมึงเปิดแมปมึงดันขวาดิมึงดันขวาลึกไปดิไอ้หมวกเขียวมึงอะ2ตัวเนี่ยมึงดันขวาไปดิ
ว่าแพ้หรอกว่าแพ้หรอก
อืมซ้ายสี่เลย
ไปดันไปสั่ง2ตัวดันไปเลย
มาซ้ายแล้วพี่
ไอ้ตัวเนี้ยมึงไปดิใครว่าไอ้หมวกเขียวมานี่ดิหมวกเขียว
ทำมาแล้ว
เออ
ดันไปขวาลึกเลย
สไนมีสไนไกลมีสไนไกลเห็นไอ้วะ
มา
ลอยเข้าค่ะ
เออสไนกัน
เล่นดิเล่นเลยเล่นเลย ดันเลยดันเลยดันเลยใครก็ได้ดันขวาหน่อยครับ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 ดันขวาหน่อย
ไม่มีใครดูซ้ายเลย
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่
ขวาตัวเดียวเองเฮียมันอยู่ขวาตัวเดียวมึงดันหน่อยดิ
ปีนขึ้นหัว
170 เนี่ยจะตายเนี่ย170เนี่ย
เอาเดี๋ยวเพื่อนกูใบแล้วกูใบแล้วกูใบแล้ว
145เนี่ย กูยิงอย่างเยอะเลยนะบางทีเถอะกูขอร้องล่ะ
กูใบชนะแล้วกูใบชนะแล้ว
เอาไปช่วยพนายน่ะสวย
ดาวดาวดาว
ตายแล้ว
จะดาวอีกดาวอีกดาวอีกเดี๋ยวจะยอมตรงเพื่อนเลย
สวย เนี่ยแค่เนี่ย
พี่อ่ะ
นี่อะดิเดี๋ยวเกมมาเก็บสไนกูหน่อยโอ้ก็มาดิ
ไม่ทันพี่
สไนอยู่
เฮียก็มาดิครับก็มาดิก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ
ไม่ทันละ
T2N น่ะ เฮ้ยพนาย
เฮ้ยมันซ้ำ
สไนหอย
sniper กูพนายกู
ศพมันว่ะไอ้เหี้ย
ว่าเนี่ยด่านถนัด
ไม่มีเก็บไม่ทัน
และด่านถนัดกูด้วยด่านเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูยังเก็บเต็มเข้าเหมือนเดิมนะถ้ากูบอกให้ดันไหนมันก็ดันนะครับกูดูจุดไปหมดแล้ว
กลับไปได้กันไหม
มันเปิดแบบมามันอยู่ซ้าย3พนายตัวเดียวเมื่อกี้เนี่ย
ได้ได้ได้อ้วน
แล้วด่านถนัดกูด้วยดิฐานเนี่ย กูบอกเลยเตรียมเลยมึงเตรียมแพ้เลยครับชนะมาเยอะๆนะเตรียมแพ้เลยครับ
อย่าผ่านโอน20เอาไหนเออ
เออเห็นมันชนะก่อนเห็นมันชนะก่อนกี่เกมนี่
มันชนะแน่นอนครับไอ้น้องไม่ต้องห่วง
เดินแมวแล้ว
แต่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งสามตัวนะเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
หน้าผมตัวนึง เอ้ยเดี๋ยวงานแล้วเปิดให้
ไม่ตั้งวอลไม่ติด
เจ็บสองเจ็บสองซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
ฟิวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวแล้วเปิดผมขวามือเห็นปะ
สไนยิงอย่างเงี้ย
เจ็บหนึ่ง
ถ้าผมเยอะนะ
เจ็บดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มา
มาดิเฮีย
ดาวดาวดาว
มาดิทาโรเอ็นมาดิ มาดิมาดิมาดิ กูได้พนายแล้วใครๆก็ได้ เนี่ยถ้าทีไม่มีกูก็ชิบหายหมดแล้วครับใครหัวตาราง
ร่องครับ
เฮียตัวโง่อยู่หัวตาราง เอ้ย
เมื่อกี้ก็ระเบิดดาวครับทำเกมจัดอ่ะ
กูนี่ยิงอย่างตึงไอ้เหี้ยมีหน้ามาซับศพเลยนะ
มีทีมนะมีทีมนะใครจะได้เกม
เดี๋ยวดูขวานะมึงวิ่งขวาระวังนะเว้ยมึงรอช่วยกูกดขวาหน่อยดิไอ้หมวกเขียวออกขวาตรงเนี้ยมึงลงมึงวิ่งหากูเห็นกูว่ามึงวิ่งออกไปตรงเนี้ยหลังกูเนี่ยมึงวิ่งออกตรงไปข้างหลังเนี้ยเอออย่าบังกู
โอเคโอเคได้ได้ได้
ขวาไม่เห็นเลยวะเฮ้ยบอลยิงไม่ชิดสาล่าง
มันอยู่เลย
โหมาตรงกลางเห
วะ
เออ
รอ
ไอ้ถ้าขวามี
กลาง
อุ้ยซ้ายไกล
เดี๋ยวไปยิงขวาฟรีให้
โอเค
กลาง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  ไปเปิดข้างล่าง
มาได้บันไดข้างล่างตัวหนึ่งเอาดาวชิดล่างตัวหนึ่ง
มันจะวิ่งไปเลยใช่ใช่
ข้างล่างตรงไหนอะ
ล่างไงตรงเพื่อน
ใต้ตีนเลยเนี่ยใต้ตีนหมวยเลย
อยู่ข้างล่าง สองตัวเลยโอ้โหเข้าผมแล้วพี่สองตัว
กี่ตัวน่ะ
จะดาว
ข้างล่างข้างล่างสองตัวเลยมันเอาผมแล้ว
หมวยไปขวาหมวยไปได้ขวาได้หมวย
มันเล่นข้างล่างพี่
บันไดดาว
ไม่สวย
งานระเบิดอยู่พี่ดาวข้างล่างดาว
ล่างนะใต้ตีนนะหอยใต้ตีน
เอาเดี๋ยว
นี่พี่ตัวนะ
สามารถเจมั้งพี่105
เนี่ย
105
เดี๋ยวข้างล่างหมดเลยข้างล่างหมด
หมวยเอาดิหมวยเอาตัวนี้หมวยใบไปเหรอโอเค
กูไปข้างล่างตัวนึงนะพี่ไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นยาก่อน
ดาวดาวดาว
เดี๋ยวให้ตรงจุดหน้าผมไปเลยวะตรงช่องนี้เลย
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
105หมวย
ดาวดาว
สวยมาดิเฮีย
ปั๊มศพมาดิฟิวปั๊มศพมาดิ
มาดิมาดิมาดิเฮียมาดิ
ไอ้แล้วสวัสดีครับ
เฮียฝั่งมันไหวหรือเปล่ามึงตะโกนถามมันนี่มันไหวหรือเปล่าวะ
ไหวเปล่าน้อง
เห็นด้วย
เฮีย
เออเอาเลย
เฮ้ยไหวเปล่า
ไก่หรืออะไรมันนั่นไหนเฮียT2N นะกูเห็นซับศพมันคิดว่าเราไก่ไง เลยมันคิดว่าเราหมูไงเฮียมันคิดว่ามันกินในนี่อยู่มันคิดว่ามันกินหมูอยู่
มันหายเงียบไหมฮะ
มันลิงที่อะไรของมันนะ
มันเล็งรอน่ะ
นี่ไงลิงรอ
เฮ้ย มาดิวัดเวท
จอดดิจอดดิจอดดิ
วัดเวทกูดันเองพี่
มันด้านขวาแล้ว
เจ็บสองเลยเจ็บสองเลยเฮียตรงฐานเมื่อดันซ้ายซ้ายดันซ้ายเลยดันซ้ายดันเลย
มาอยู่
ไอ้ขวามึงอย่าเพิ่งรีบดันขวามันระวังมันสองตัวนะขวามึงดันซ้ายก่อน
มันอยู่ของผมเลยมันเห็นผมแล้ว
ด้านหนึ่งฟิว
สวย
ดาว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 ข้างนอกดาว
ไปให้แล้วไปสองเลยตรงนั้นอ่ะ
ไอ้บนหัวเพื่อน สามตัวเลยตรงนี้สามตัวเลย
เจ็บอยู่เจ็บตัวเพื่อนตัวเจ็บ
ดาวดาวตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวพี่เข้าไป
มาดิเฮียแค่นั้นแหละ
สวยมาดิ
หมด
วู
วิ่งไปผมไม่เก่งครับ
้ ฮู
โหดเกิน
โหดีครับมีหอยสัง sniper ตัวหนึ่ง ถ้าไม่ได้ snipe กูก็ทีมชิบหายหมดเลยตะกี้เนี่ย
เฮ้ยพี่หมวยแบกเฮีย
จริง
มันจะแบกได้ยังไงเนี่ยกูยิง snipe อย่างเก็บอ่ะไม่ให้เครดิตกูเลย ไอ้เฮีย
ไม่รู้จัก
ยิงไป7ตัว6 4ตัวนี่หว่ามาดิ เฮีย